สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเห็นใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยน่าจะ ไม่ต้องบอกนะครับว่าเป็นเสื้อ ที่กลุ่มแฟนคลับทำให้ใครนะครับ หน้าตาอย่างนี้ทรงผมอย่างนี้มี ปิกาจูอย่างนี้เนี่ยโอ้แน่นอนครับต้องเป็นของน้องมิวสิก สมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง BNK48 อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษด้วยเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องมิวสิกแพรวาสุธรรมพงศ์สมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง BNK48 ด้วยนะครับก็ เป็นตามธรรมเนียมปฏิบัตินะครับผมก็จะเอา ประวัติ ต่างๆผลงานต่างๆของน้องมิวสิกมาพูดสรุปให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับยาวแน่ๆครับสำหรับคนนี้ นะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็น้องมิวสิกเนี่ยก่อนเข้าวงเนี่ย ก็เป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่ ค่อนข้างสนใจในวัฒนธรรมญี่ปุ่นอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับน้องก็เป็นสายพวก เต้น cover สายคอสเพลย์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ พอทางวง BNK48 เนี่ยประกาศว่าจะรับสมัคร ไอดอลสาว เขาเรียกว่าเด็กสาวที่มีความสนใจจะมาเป็นไอดอลจะมาทำหน้าที่สร้างความสุขให้แก่ผู้คนในนาม BNK48 เนี่ย ในโครงการ We Need You เนี่ย น้องมิวสิกก็เข้ามาสมัครด้วยแล้วก็ด้วยบุคลิกของน้องที่ โดดเด่นมากๆนะครับเป็นด้วยหน้าตาก็แนว cute ๆแนวญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วก็ ร้องเต้นก็เก่งแล้วก็ออดิชั่นก็ ทำอะไรแปลกๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเลียนเสียงสุนัข อะไรเอ่ยก็แล้วแต่เนี่ยก็ทำให้ น้องมิวสิกได้ก้าวเข้ามาเป็นสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง BNK48 ในที่สุดนะครับแล้วก็ ช่วง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการฝึกซ้อม ในระบบของ สี่สิบแปด กรุ๊ปแล้วนะครับซึ่งมันก็หนักพอสมควรแต่ว่า ด้วยความมุ่งมั่นของน้องมิวสิกที่อยากจะเป็นไอดอล อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ความตั้งใจความ อะไรหลายๆอย่างนะครับบุค character โดดเด่นแล้วก็บุคลิกโดดเด่นมากๆเนี่ยก็ทำให้ น้องมิวสิกถูกคัดเลือกให้เป็น center ในเพลงหลักของซิงเกิลแรกนะครับก็คือเพลงไอตากาต้านั่นเองนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ควบเพลงโอโกเอะไดมอนด์อีกหนึ่งเพลงด้วยนะครับซึ่ง ซิงเกิลแรกเนี่ยก็ เปิดตัวมาเนี่ย ถ้ามองใน มุมมองของคนทั่วไปเนี่ยอาจจะ ไม่ได้โด่งดังมากนักนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้คนทั้งประเทศรู้ได้รู้จักวง BNK โฟร์ตี้เอท ว่าคือวงอะไรเป็นอย่างไรมาจากทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องมิวสิกทำนะครับ ถ้า บอกว่าเชอปรางเป็นหน้าต่างบานแรกของวง BNK โฟร์ตี้เอท ที่ทำให้คนรู้จักวง BNK โฟร์ตี้เอท น้องมิวสิกก็น่าจะเป็นหน้าต่างอีกบานหนึ่งที่อยู่คู่กันที่ทำให้คนรู้จัก แล้วก็รักในวง BNK โฟร์ตี้เอท มากเช่นเดียวกันนะครับ ก็ผ่านซิงเกิลแรกไปก็มาก้าวเข้าสู่ซิงเกิลที่สองโคอิซุรุ Fortune Cookie คุกกี้เสี่ยงทายเนี่ยซิงเกิลนี้เนี่ยถึงแม้ว่าน้องมิวสิกจะไม่ได้เป็น center เหมือนเดิมนะครับ ทั้งที่ ในช่วงก่อนที่จะประกาศเนี่ยก็ มีการโปรโมทเพลงนี้มาก่อนในงานอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็น้องมิวสิกทำหน้าที่เป็น center ก่อนมาก่อนนะครับ แต่ว่าพอประกาศจริงก็กลายเป็นน้องโมบายแทน ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นเรื่องที่ เข้าใจได้นะครับ ก็ต้องแบ่งแบ่งแบ่งปันกันไปนะครับ น้องมิวสิกก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้วยการที่น้องยังคงได้ติดเซมสึเหมือนเดิม ในเพลงหลักโคอิซุรุ Fortune Cookie คุกกี้เสี่ยงทายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามมากๆแล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วน้องก็ยังติด ควบเพลง BNK โฟร์ตี้เอท ซึ่งเป็นเพลงชาติของวงอีกด้วยนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็สองเพลงนี้ก็ทำหน้าที่ ทำให้คนรู้จักวง BNK โฟร์ตี้เอท มากขึ้นอีก ขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ เพลงคุกกี้เสี่ยงทายก็โด่งดังทะลุฟ้ามากๆนะครับทำให้ BNK โฟร์ตี้เอท เนี่ยโด่งดังในชั่วข้ามคืนนะครับ หลังจากนั้นก็ก้าวเข้าสู่ซิงเกิลที่สามก็คือ ซิงเกิลโชนิจินะครับ ก็ คราวนี้น้องมิวสิกก็ได้กลับมาทำหน้าที่เป็น center ในเพลงหลักอีกครั้งก็คือเพลงโชนิจิวันแรกนะครับ คู่กับน้องเนยเป็น center คู่กันครั้งแรกนะครับ แล้วก็เพลงนี้ความหมายมันดีมากๆจริงๆนะครับ บอกเนื้อหานี่บอกเลยว่า กว่าที่จะมา เป็นไอดอลวง BNK โฟร์ตี้เอท อย่างทุกวันนี้ได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งน้องมิวสิกก็เหมาะสมที่จะถ่ายทอด ในเพลงนี้มากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีจริงๆนะครับ ก็แล้วก็เพลงเนี้ยมัน มันพิเศษมากๆก็คือ ได้เปิดตัวในงาน ฟุตบอลถ้วยพระราชทานคิงคัพ ขององค์ในหลวง รัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ น้องมิวสิก กับเพื่อนๆอีกสิบห้าคนได้มีส่วนร่วมในงาน อันมีเกียรติแก่วงตระกูลงานนี้นะครับอ่ะผ่านไปแล้วสามซิงเกิลนะครับเขาก็จะรวมเป็นหนึ่งอัลบั้มก็คือซิงเกิลหนึ่งซิงเกิลสองซิงเกิลสามก็รวมถูกรวมควบเข้าด้วยกันเป็นอัลบั้มแรกของวงก็คืออัลบั้ม River นะครับซึ่ง อ่า ก็มีเพลงพิเศษออกมาก็คือเพลง River เนี่ยแหละและน้องมิวสิกก็ยังคงมีชื่ออยู่ติดอยู่ในกลุ่มเซนบัสึเช่นเคยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีงามมากๆนะครับเพลงมันก็แนวเต้นหนักๆหน่อยก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าน้องมิวสิกก็ถนัดในเรื่องการเต้นอยู่แล้วนะครับอ่ะผ่าน กันไปเข้าสู่ซิงเกิลที่สี่ก็คือซิงเกิลคิมิวะเมโลดี้นะครับซึ่ง ซิงเกิลนี้เนี่ยเขาก็ พลิกเลยนะครับจาก อ่าซิงเกิลที่แล้วอัลบั้มที่แล้วก็คือ River เนี่ยเป็นแนวเต้นหนักๆมาคราวนี้คิมิวะเมโลดี้ก็เป็นแนว อ่อนหวาน แนวฝันฝันฟุ้งๆหน่อยนะครับซึ่งน้องมิวสิกก็ยังคงมีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่ม เซนบัสึในเพลงคิมิวะเมโลดี้เธอคือ เมโลดี้เช่นเคยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับน้องก็ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ก้าวเข้าสู่ซิงเกิลต่อไปก็คือซิงเกิลที่ห้า บี เอ็น เค Festival นะครับซึ่ง ซิงเกิลนี้เนี่ยก็ น้องก็ยังคงมีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่ม เซนบัสึในเพลงหลักก็คือเพลง บี เอ็น เค Festival อีกนั่นแหละนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็ยัง มีชื่อติดอยู่ในเพลงพิเศษด้วยในใน ซิงเกิลนี้นะครับก็คือเพลง เทโมเดโมนาบิดะซึ่งเพลงนี้น้องกับแคปเชอร์เนี่ยเคยใช้ไปโชว์ในที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เอามาทำเป็นภาษาไทยอยู่ใน ซิงเกิลนี้นะครับแล้วก็ ที่พิเศษเลยก็คืออย่างที่ผมบอกไปบ่อยๆแหละว่าซิงเกิลนี้เขาพิเศษก็คือ อ่าให้โอตะให้แฟนคลับซื้อ ซี ดี ซื้อ music card แล้วก็เอาโค้ดไปโหวตในงาน General Election ครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งน้องมิวสิกก็ลงสมัครด้วยแล้วก็ผลก็ออกมาว่าน้องมิวสิกเนี่ยมีชื่อ ติดอยู่ในอันดับที่สามของงาน General Election ครั้งนี้นะครับก็ถือว่า โอ้โหเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับแล้วตอนน้องพูด speech เนี่ย โอ้โห ผมประทับใจมากๆเลยอยู่ใน อยู่ในผมอยู่ในฮอลเหมือนกันนั่งดูอยู่น้ำตาไหลพรากเลยตอนที่น้องพูดว่าเอ่อ พูดขอบคุณแฟนคลับแล้วก็บอกว่ามันเป็นความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขแล้วน้องก็ โค้งก้มตัวลงมาเนี่ยโอ้โห น้ำตาจะไหลนะครับไหลแล้วล่ะนะครับก็ ชื่นชมยินดีกับน้องมากๆนะครับ อันดับที่ได้นะครับ ก็ผ่านเข้าสู่ซิงเกิลถัดไปก็คือซิงเกิลที่ หก Beginner นะครับ ด้วยความที่น้องติดอยู่ในอันดับที่สามเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มเพลงหลัก ก็คือเพลง Beginner เนี่ยแหละนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ น้องทำได้ดีเช่นกันนะครับ เอ็ม วี ก็ดูเท่เลยนะ แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วน้องก็ยังมีชื่อติดอยู่ในเพลงพิเศษด้วยก็คือเพลง Let You Go ซึ่งน้องร้องกับเจนนิสนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ Where We Belong ที่น้องมิวสิกแล้วก็น้องเจนนิสเล่น คู่กันนะครับ แล้วก็น้องมิวสิกก็ คว้ารางวัล นู้นรางวัลนี้มากมายจากการแสดงเป็นบทเบลในเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น จากต่างประเทศหรือว่าในประเทศนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังลุ้นรางวัลสุพรรณหงส์อยู่นะครับก็ ถ้าจำไม่ผิดวันที่ ยี่สิบหก นี้ก็จะประกาศแล้วนะครับ ก็ อยากให้น้องได้มากๆนะครับ เพราะว่าน้องแทบจะกวาดมาทุกสถาบันเลยในประเทศไทยนะครับ เหลือเหลือสถาบันใหญ่สุดอันนี้แหละก็เอาใจช่วยกันด้วยนะครับ อ่ะหลังจากนั้นก็ ครบ อัลบั้มอ่ะซิงเกิลสี่ซิงเกิลห้าซิงเกิลหกเนี่ยเขาก็จะรวมเป็นอัลบั้มที่สองของวง BNK48 นะครับ ก็คืออัลบั้ม ชาบาจา น้องก็มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงหลักเช่นเคยนะครับ ก็คือเพลงชาบาจานั่นแหละ แล้วก็โอ้ใน เอ็ม วี น้องมิวสิกก็น่ารักมากนะครับ มาฟ้อนเป็นภาคเหนือแบบ น่ารักน่ารักมากเลยชอบชอบมากผมชอบมากนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เอ่อนอกจากอัลบั้มชาบาจาแล้วเนี่ยทางวงก็ ออก unit พิเศษมาด้วยก็คือ unit มิมิคุโมะนะครับ ซึ่งมันก็มีต้นตอกำเนิดมาจากน้องมิวสิกนี่แหละที่ คุณต้อมจิรัตน์เนี่ยเขาก็เรียกน้องมิวสิกมาคุยว่า อยากจะทำอะไรพิเศษบ้างไหมน้อง น้องมิวสิกก็บอกว่าอยากจะทำ อ่าอยากเป็นแบบนำเพลงแนวหวานๆไอดอลสายหวานนะครับ คุณต้อมก็เลยเรียกน้องมิวสิกบอกว่าให้ไป หาเพื่อนอีกสองคนแล้วก็รวมกันเป็น unit ได้ไหมน้องมิวสิกก็ไปชวน คุณไข่พี่ไข่มุกแล้วก็น้องจ๋ามารวมเป็น มิมิกุโมะก้อนเมฆมีหูนะครับ แล้วก็ โอ้ทำเพลงออกมาได้ ดีทั้งสามเพลงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Candy ไม่ว่าจะเป็น อ่าฮาร์ดกระตะไวรัสหรือว่าเพลงที่โด่งดังที่สุด แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของน้องมิวสิกมาจนถึงทุกวันนี้เลยก็คือเพลง MUJIKKII นะครับแบบ โอ้โหผมผมได้ดูอยู่ในช่วงวันเปิดเปิดตัววันแรกในงานเกมงานหนึ่งเนี่ยแบบ โอ้โห คนคนเดียวเอา เอาคนทั้งหออยู่อะเสน่ห์แบบสุดยอดจริงๆนะครับถือกระเป๋าให้หน่อยนะนี่แบบสุดยอดจริงช่วงที่ลงไปนอนอ่ะแบบ โอ้น่ารักมากเลยลูกเอ้ยลงไม่ใช่นอนดิลงไปนั่งนะครับน่ารักมากนะครับ อ่ะก็ ผ่านไปนะครับก็ก้าวเข้าสู่ซิงเกิลที่เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดดินแดนแสนวิเศษนะครับซึ่งซิงเกิลนี้น้องมิวสิกก็ยังคงมีชื่อติดอยู่ใน เซนบัสึเพลงหลักอีกเช่นเคยก็คือก็คือ <laughs> เพลงเจ็ดสิบเจ็ดดินแดนแสนวิเศษนั่นเองนะครับก็ เยี่ยมยอดมากๆนะครับเพลงนี้ผมชอบนะน่ารักดีน้องมิวสิกเล่น เอ็ม วี ก็น่ารัก มากๆเลยนะครับแล้วก็ก้าวเข้าสู่ซิงเกิลที่แปด ซิงเกิล High Tension เนี่ยก็น้องมิวสิกก็ยังคงมีรายชื่อติดอยู่ในเพลงหลักเพลง High Tension อีกเช่นเคยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยซิงเกิลนี้ก็พิเศษอีกแล้วนะครับเพราะว่า เขาจะให้โอตะให้แฟนคลับซื้อ ซี ดี ซื้อ music card เอาโค้ดไปโหวตในงาน General Election ครั้งที่สองนะครับซึ่ง ผลก็ออกมาว่าน้องมิวสิกก็ยังคงมีรายชื่อติด อยู่ในอันดับที่สามอีกเช่นเคยเหมือนครั้งก่อนเป๊ะๆเลยนะครับก็ทำให้ อยู่ในกลุ่มของ เซนบัสึเพลง ต่อไปในซิงเกิลที่เก้านะครับก็คือเพลง Heavy Rotation เนี่ยแหละก็โอ้น้องน่ารักมากๆเลยใน เอ็ม วี ผมชอบมากเลยนะมิวสิกโผล่มาแต่ละฉากนี่แบบน่ารักน่ารักสดใสมากๆจริงๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ ประทับใจมากๆนะครับ แล้วก็ พอครบ ซิงเกิลเจ็ดซิงเกิลแปดซิงเกิลเก้าเนี่ยก็ตามธรรมเนียมปฏิบัติก็จะต้องออกอัลบั้ม ใหม่มานะครับซึ่งคราวนี้วิธีการหาเซนบัสึเนี่ยไม่ใช่เป็นให้ครูให้ผู้บริหารเลือกและก็เป็นความพิเศษนะครับก็คือเป็น คัดเลือกในเรื่องของการใช้ดวงมาวัดกันก็ เลยเกิดงานจางเก้นงานเป่ายิงฉุบขึ้นของวงขึ้นซึ่งรวมสองวงก็คือ BNK48 แล้วก็ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ซึ่ง ให้มาเป่ายิงฉุบแข่งกันนั่นแหละนะครับก็จนสิบหกสุดท้ายก็ติดเซนบัสึไปแต่ว่า น้องมิวสิกก็ ไม่ติดนะครับก็เป่ายิงฉุบไม่ไม่ถึงรอบสิบหกคนสุดท้ายก็ไม่ติดเซนบัสึในครั้งนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าน้องก็ยังมีชื่อติดอยู่ในเพลง พิเศษ ของอ่าอัลบั้มนี้ทั้งสองเพลงหมายถึงว่าเพลงรองนะครับก็จะมีเพลงเธอนั่นแหละซึ่งเป็นเพลงของ Grab นะครับแล้วก็ เพลงมามามิวเพลงของอ่าที่ บี เอ็น เค กับไทยเดนมาร์กไป ทำธุรกิจร่วมกันนะครับเป็นพรีเซน บี เอ็น เค ก็รับเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับแล้วก็มีเพลงพิเศษออกมาก็คือเพลงมามามิวเพลงก็น่ารักมากน้องมิวสิกก็น่ารักอีก เช่นเคยนะครับอ่า ก็ ในส่วนของเพลงจบไปแล้วจริงๆก็จะมีเรื่องของละครที่แทรกเข้ามาอีกเช่นกันนะครับก็คือ ละครซีรีส์ The Underclass ห้องนี้ไม่มีห่วยเนี่ยน้องมิวสิกก็ได้ร่วมแสดงด้วยแล้วก็แสดงเป็นบทตัวนำพอสมควรนะครับแล้วแล้วผมเห็นสังเกตเห็นเลยว่าน้องแสดงได้คมขึ้นแสดงได้เนียนขึ้นมากๆนะครับก็ เก่งจริงๆผมดูทุกตอนผมชอบทุกตอนเลยเวลามิวสิกออกมานะครับเล่นแสดงได้ดีมากๆนะครับก็นี่ก็คือผลงานทั้งหมดของน้องมิวสิก ในเรื่องของอ่าการ เรื่องของเพลงแล้วก็การแสดงนะครับก็จริงๆน้องก็ยังมีผลงานอีกมากมายไม่ว่าเป็นโฆษณาอะไร นู่นนี่นั่นนะครับก็ว่ากันไปนะครับคราวนี้มาเรื่องของนิสัยส่วนตัวบ้างนะครับก็ต้องบอกแล้วว่าน้องมิวสิกเนี่ย เป็น เขาว่า หลายคนอาจจะมองว่าแบบ น้อง ขึ้นเวทีน้องเฉิดฉายเป็นสตาร์มีเสน่ห์มากๆใช่ไหมครับแต่ว่า ตอนน้องอยู่ข้างล่างหมายถึงว่าชีวิตส่วนตัวเนี่ยน้องก็จะมีโลกส่วนตัวของน้องอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่า พอได้ขึ้นแสดงเท่านั้นแหละน้องแบบฉายแววเปล่งปลั่งมีเสน่ห์มากๆนะครับหลายคนก็ชมดีเจบอยก็ชม นะครับว่ามิวสิกเนี่ยเวลาขึ้นเวทีแล้วมีเสน่ห์มากๆจริงๆนะครับผมเห็นด้วยทุกประการนะผมชอบดูมิวสิกเวลา ขึ้นร้องเพลงบนเวทีมากน้องมีเสน่ห์จริงๆนะครับใคร ใครผมแบบ ยากอ่ะคือคนจะมาเทียบกับมิวสิกนี่ยากจริงนะครับคือน้องโดดเด่น มากจริงๆนะนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดของน้องเลยก็คือ ความนิสัยความเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนของน้องนะครับน้อง น้องแบบ ไม่ไม่เอาความดีเข้าตัวเลยถึงแม้ว่าน้องจะโด่งดังแค่ไหนเป็นซุปตาของวงมากขนาดไหนน้องก็ยังทำตัว เรียบเรียบเงียบเงียบ แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอนะครับคือผมเคย เข้าไปจับมือน้องตอนนั้นได้ดูน้องเรื่องเล่นแสดงเรื่อง Where We Belong แล้วผมแบบประทับใจมากน้องแสดงได้ดีผมก็เข้าไปจับมือกลับไปอวยพรน้องแหละอยากให้น้องได้รางวัลสุพรรณหงส์ผมก็พูดไปว่าเอ้ยมิวสิกแสดงเก่งมากเลยขอให้หนูได้รางวัลสุพรรณหงส์เลยนะ แล้วน้องก็ตอบกลับมาว่าโอ้ยหนูไม่เก่งหรอกค่ะเจนนิสเก่งกว่าหนูเยอะเอารางวัลให้เจนนิสเถอะอะไรเงี้ยโอ้โหผมฟังแล้วรู้สึก ประทับใจประทับใจจริงๆนะครับเป็นเด็กที่อ่อนน้อมถ่อมตนมากไม่เอาดีเข้าตัวเลยนะครับแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมไปจับมือน้องอีกเช่นกันแหละก็ ตั้งใจว่า เออตอน unit มิมิกุโมะออกมาเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะไปขอบคุณมิวสิก ที่เลือกคุณไข่ กับจ๋าเข้ามาร่วมเป็น unit เดียวกันเพราะว่าผมโอชิคุณไข่กับน้องจ๋า แต่ว่า <laughs> ผมก็ไปคุยกับน้องว่าแบบเออจะไปก็บอกว่าขอบคุณนะที่เลือก คุณไข่กับจ๋ามาโออ่ามารวมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ผมก็ลืมเออคิดในใจ เฮ้ยเราไปจับมือน้องนะเราน่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับน้องมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องก็ไม่ได้โกรธผมนะน้องก็ถามว่าพี่โอชิพี่ไข่โอชิจ๋าเหรอคะ แล้วก็คุยดีมากๆอ่ะผมก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็ก ดีจริงๆนะครับ ดีมากๆเลยต้อง ต้องขอบคุณแหละที่คณะกรรมการเลือกน้อง มิวสิกเข้ามาอยู่ในวงนะครับมิวสิกผมจำได้เลยใน M เอ็ม วี โชนิจิในเวอร์ชั่นฉบับยาว เขาจะมีสัมภาษณ์อยู่นิดนึงเนี่ยมิวสิกกับเนยเคยพูดว่า อ่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> พวกเขาเลือกหนูเข้ามาในวงยังไงนะครับผมก็พูด ผมก็คิดเล่นๆแหละว่าเออถ้าเกิดคณะกรรมการเขาไม่เลือกมิวสิกเขามาอยู่ในวงเนี่ยผมว่าก็ไม่ควรตั้งวง BNK48 ขึ้นมานะครับเพราะว่าน้องโดดเด่นมากๆจริงๆแล้ว รวมด้วยสิ่งต่างๆที่น้องทำแล้วก็เห็นกันอยู่แล้วว่าน้องเป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ก็ มาถึงช่วงอวยพรกันดีกว่านะครับก็ขอให้น้องมิวสิกมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนานะครับสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้แล้วก็ขอให้ มีงานดีๆเข้ามาเยอะๆไม่ว่าจะเป็นละคร หนังโฆษณาหรือว่าติดเซมบัสึเองก็ขอให้ติดมีรายชื่อติดเซมบัสึต่อไปเรื่อยๆนะครับพี่ก็จะคอยเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมออย่างแน่นอนนะไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนแล้วก็ ทูช็อตได้เจอกันแน่นอนจองบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับได้ถ่ายรูปกับหนูแน่นอนนะจ๊ะอ่ะสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไป อวยพรให้น้องมิวสิก กันในทุกช่องทางด้วยนะครับผมมั่นใจมากๆว่าน้องจะต้องอ่านข้อความของทุกคน อย่างแน่นอนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องมิวสิกด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ